สวัสดีครับเพื่อนๆช่อง Long Spoil จะมาสปอยหนังเรื่อง Con Air ปฏิบัติการยึดนรกแหกฟ้า เคยเป็นคนเกเรจึงดัดนิสัยตัวเองสมัครเป็นทหาร เพื่อให้เป็นคนมีเหตุผลและใจเย็นลง เมื่อสถานการณ์บีบบังคับก็เลยไม่สนความถูกต้อง จึงนำพาเขาไปสู่อันตราย รอบกายลายล้อมด้วยนักโทษสุดโหดที่ไม่ใครอยากเจอ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็มาฟังผมสปอยได้เลยนะครับคาเมรอนโพเป็นหน่วยรบพิเศษที่อยู่ประจำการทหารสหรัฐ ซึ่งเขาถูกปลดประจำการวันนี้ คาเมรอนเลยกลับบ้านที่โมบายอาโลลามาไปหาทีเซียภรรยาที่กำลังตั้งท้องอ่อนๆ เธอทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟที่ออเทอร์บาร์เมื่อเจอกันก็โผเข้ากอดด้วยความคิดถึง ตอมจีบแทบตายก็ไม่ได้แอบเธอสักทีแล้ววัยรุ่นเจ้าถิ่นก็เข้าไปหาเรื่องริเทียโพดาวฟ้าตกสวนหมอจอยกับพวกพี่เอาค่าริงดีกว่าเด้อจ๊ะหมอนี่คือใคร ลูกค้าประจำใช่ลูกค้าประจำวัวเคยขอหมอเคยขี่ <laughs> วันนี้โอกาสพิเศษผมอยากเต้นรำกับเมียผม จะบอกให้นะไอ้หำน้อย ซื้อเหล้าคารวะเราจะดีกว่าโอ้ยกูคือสุดแทนโนอย่านะแคมเมรอนมาเต้นรำดีกว่าไอ้ขี้ขอดเอ้ยหน้าตัวเมียอย่างแกสิเราถึงแพ้สงครามเวียดนามรู้ไหมเมื่อกี้คุณกลับเป็นคนเก่าอีกแล้วนะ หลังบาร์เลิกทั้งคู่ก็เดินขึ้นรถท่ามกลางสายฝน กลุ่มวัยรุ่นก็ดักรอทั้งคู่ เปิดก่อนได้เปรียบเตะขาพับคาเมรอน แล้วก็พากันรุม เมื่อคาเมรอนตั้งตัวได้พวกขาโจก็กระเด็นไปคนละทิศคนละทาง วัยรุ่นคนหนึ่งควักมีดออกมากะว่าจะแทง คาเมรอนอัปคัตเสยไปคางก็เลยล้มทั้งยืนคาเมรอนโพคุณยอมรับผิดฆ่าคนตายโดยเจตนาด้วยความสามารถทางการทหารคุณเปรียบเสมือนเป็นอาวุธที่ร้ายแรง ไม่สมควรพิจารณาโทษเหมือนสามัญชนด้วยคำสั่งของศาลนี้ คุณจะถูกจำคุกที่ทัณฑสถานของรัฐ คุณจะได้ชดใช้ความผิดตามข้อหา เป็นเวลาไม่ต่ำกว่า 7-10 ปี คาเมรอนถือหมอนกับผ้าห่มพร้อมเสียงต้อนรับจากนักโทษ คาเมรอนจะเขียนจดหมายถึงภรรยาเป็นประจำ แคเมรอนมีเพื่อนใหม่ที่มีชื่อว่าเบบี้โอ แคเมรอนเห็นการเติบโตของเคซี่ลูกสาวผ่านรูปถ่ายเท่านั้น แล้วเคซี่ก็โตพอที่จะเขียนจดหมายได้แล้ว พ่อของหนูจะกลับมาบ้านวันที่ 14 กรกฎาคม วันเกิดของหนูก็ 14 กรกฎาคม หนูก็อยากเห็นหน้าพ่อครั้งแรกวันที่ 14 กรกฎาคม พ่อก็อยากเห็นหน้าลูกแทบขาดใจ คำสั่งจากอธิบดีกรมราชทัณฑ์อนุญาตให้คาเมรอนโพมีสิทธิ์ได้รับอิสระคงอีกนานที่จะได้เห็นใบปลดปล่อยกับฉันแบบนี้ แล้วแคเมรอนก็เตรียมตุ๊กตากระต่ายเป็นของขวัญให้วันเกิดลูก <laughs> ฉันจะได้กลับบ้านแล้วไอ้เพื่อนยากหน่วยบริการสำนักผู้ตรวจการสหรัฐค้นถ่ายนักโทษปีละ 155,000 คนทั่วประเทศ อย่างที่ทราบกันเที่ยวบินวันนี้เป็นเที่ยวบินพิเศษ เราขนย้ายนักโทษไปที่ทัณฑสถานอาราบามา เป็นสถานที่จองจำใหม่ทันสมัยที่สุดในประเทศ คุกแห่งนี้ออกแบบในการขังนักโทษอุกฉกรรจ์ส่วนใหญ่จำคุกตลอดชีวิตที่เหลือก็คือรอประหาร ขณะที่แคมเมรอนกับเพื่อนนั่งรถที่จะไปขึ้นเครื่อง ผมต้องฉีดยาก่อนที่จะไปขึ้นเครื่องบินนะผู้คุมปีชอบนายชื่ออะไร โอเดลโอเค นายเป็นเบาหวาน ยาของนายอยู่บนเครื่อง เราจะฉีดให้ระหว่างทางคาเมรอนโพครับแมมนี้นายยังถูกจองจำจนกว่าเอกสารจะเรียบร้อยจึงจะได้ปล่อยตัว ครับแมมวันนี้วันเกิดของลูกสาวผม ผมติดคุกก่อนลูกสาวลืมตาดูโลก เขาไม่เคยเห็นหน้าผมเลย ผมไม่อยากให้ลูกเห็นพ่อในห้องเยี่ยมนักโทษ เต็มไปด้วยเพื่อนร่วมคุกกับพ่อที่เป็นฆาตกรหื่นกามหรอกครับ ตัดภาพมาที่วินลากิน เจ้าหน้าที่หนุ่มไฟแรงทำหน้าที่คุมในครั้งนี้ และดันแคนเจ้าหน้าที่ปปสยินดีที่ได้รู้จักหวังว่าจะสนุกในการทำงานร่วมกัน ลูกน้องของตัวเองที่ชื่อว่าดากินปลอมตัวเป็นนักโทษเราแวะราฟิโนที่คาซันซิตี้ก่อนจะถึงอารมามามีเวลา2 ชั่วโมงกล่อมให้มันพูด เราจะให้นายนั่งติดมัน แล้วดันแคนก็ถามว่าติดปืนมาด้วยหรือเปล่าโว้โว้โว้ปืนเหรอเรามีกฎนะครับทุกท่านเราก็มีเจ้าหน้าที่ต้องพกปืนแต่เที่ยวบินนี้ห้ามพกปืนเพราะผมมีคลังย่อยๆใต้ท้องเครื่องบินกับปืนพกในกล่องห้องเครื่องนักบินเท่านั้นพอห้ามพกอาวุธในห้องโดยสารเลิกพูดได้คนของผมจะไม่ขึ้นไปในเครื่องถ้าไม่มีปืน โอเคดากินส่งปืนให้เขาโอเคดากินส่งปืนให้เขาไปเลี่ยงการสบตาเอาไว้เพราะในนั้นมีกลิ่นความรุนแรงเราพร้อมเดินทางแล้วพร้อมจะปล่อยนักโทษออกมาคนแรกวิลเลียมเบสบอร์ดฉายาวิลเลียมศรีธัญญาจับได้ว่าเมียกกชู้คาเตียงไม่ทำเมียแต่ขับรถไปสี่เมืองไปหาแม่ยายพ่อตาขอตายเกลี้ยงรวมทั้งพี่น้องไม่เว้นแม้แต่หมาคนตัวเขาคนที่สองนาธานโจฉายาหมาตาเพชรอดีตนายพลทัพกอริลลาดำระเบิดงานประชุมสมาคมยิงปืนแห่งชาติคนนี้สร้างความตกต่ำให้กับคนผิวขาวเขาเขียนหนังสือชื่อแสงสะท้อนแห่งตาเพชรปิดประตูหมายเลขหนึ่งได้ ส่วนหมอนี่เมาหมดจี้ลักพาตัวข่มขู่ชื่อของเขาไซรัสกิตซัมหรือฉายาชัยรัตน์ไวรัสอายุ 39 ปีใช้เวลา 25 ปีเข้าออกในคุกอยู่ข้างในคุกประพฤติตัวดีได้2ปริญญาทั้งปริญญาทนายความด้วยข้าเพื่อนร่วมคุกรวม 11 รายก่อจลาจล3หนแหกคุก2รอบขโมยฆ่าคนมากกว่ามะเร็ง อาปากสิแลบลิ้นสิ เอาละไอ้นิโกตากแห้งอาปากสิให้ตายสิใครขี้ใส่ปากมึงมาดอกินไอ้หมอนี่คือใครเขาคือคาเมรอนโพเขาได้ทันบนแค่อาศัยเครื่องกลับบ้านไม่มีพิษสงอะไรดอกินบนเครื่องบินไม่รู้ว่านายเป็นใครนะแม้แต่พัสดีของฉันเองค้นตัวมันหันหน้ามานี่กระดาษอะไรรูปลูกสาวผมลูกหรือแม่บีบน้ำตาข้าก็ไม่สนห้ามเอาของส่วนตัวขึ้นเครื่องถึงยังไงผมก็ได้รูปคืนอยู่ดีแล้วนะอ๋อนี่มึงมองหน้าหาเรื่องหรือวะเฮ้ยไม่เอานะขึ้นเครื่องมาดากินถูกดันแคนค้นตัวอย่างละเอียดก่อนขึ้นเครื่องแล้วดันแคนก็แอบเอาปืนจิ๋วให้ลูกน้องตัวเองก่อนเครื่องจะขึ้นผู้คุมฟอร์สันก็บอกระเบียบปฏิบัติฉันจะบอกว่าไม่มีใครประทับใจจอร์จเพราะมีกฎบนเครื่องที่เราต้องทำตามพวกแกจะต้องเก็บไม้เก็บมือเก็บปากเก็บคำใครจะมีอารมณ์แหกปากขากถุยและกัดกันแกจะได้มียาแก้บ้า พอสันไม่พอใจก็เลยสอกเข้าที่หน้าผู้คุมเอาผ้าปิดปากและถุงคลุมหัวนายคงทำคดีใหญ่ไว้สินะเพื่อนใช่ฉายาฉันจอนนี่23ว่ะฉันเคยได้ยินชื่อเสียงนายข่มขืนผู้หญิงมาแล้ว23คนจริงๆแล้วฉันไม่ชอบพวกไอ้บ้ากามเท่าไหร่แต่กรณีของแกยกให้อีกคนแล้วเครื่องบินก็กำลังจะบินขึ้นนาธานโจกับไซรัสก็ดึงเข็มออกจากผิวหนังเพื่อมาไขกุญแจมือ ส่วนโจปาร์เกอร์ดึงน้ำมันและไม้ขีดไฟที่กลืนลงไปในท้องออกมานี่หัวหน้าถ้ารอดจากงานนี้แล้วอย่าถือโทษโกรธกันนะโจราดน้ำมันใส่คนข้างๆและจุดไฟไฟลุกไหม้ทันทีจึงเกิดความกุลาหลโจก็อาศัยจังหวะที่ผู้คุมโทรศัพท์ไปหาห้องคนขับขโมยกุญแจจากผู้คุมไปเปิดประตูให้นาธานซึ่งคาเมรอนก็เห็นเหตุการณ์ตลอดนาธานใช้กุญแจมือด้านที่คมไปจี้คอผู้คุมคนหนึ่งทำให้กระเป๋าใส่ยาตกพื้นสลิงฉีดยาก็แตกให้ตายสิอดทนนะป๊อปปี้เอากระบองไฟฟ้ามาแล้วนาธานก็โดนกระบองไฟฟ้าช็อตปาร์เกอร์ไปดึงคันโยกนั้นเร็วแม้จะทุลักทุเลปาร์เกอร์ก็ไปดึงคันโยกให้ไซรัสได้สำเร็จเอาปืนออกจากกล่องนิรภัยแม็กแม็กเปิดประตูออกไปก็เป็นจังหวะที่ไซรัสวิ่งมาถึงพอดีไซรัสแย่งปืนจากแม็กทำให้ปืนลั่นนักโทษตายไปสองแล้วไซรัสก็หันปืนมาที่แม็กแม็กก็เลยไปอีกคนแล้วรีบเข้าไปจี้คนขับเครื่องบินบอกว่าวุ่นวายนิดหน่อยทุกอย่างก็คลี่คลายแล้วบอกเขาไปไม่งั้นผมจะฆ่าคุณทันทีอยากฆ่าก็ฆ่าสิแล้วใครจะขับเครื่องบินบังเอิญผมไม่ได้คิดไกลขนาดนั้นตกลงผมจะทำตามใจเย็นก็แล้วกันในที่สุดไซรัสกับพวกนักโทษก็สามารถยึดเครื่องบินลำนี้ได้ท่านผู้โดยสารโปรดทราบนี่คือกัปตันใหม่ของคุณปืนกระบอกเดียวในเครื่องบินลำนี้อยู่ที่ผมขอต้อนรับสู่ Con Air เครื่องบินเกิดอะไรขึ้นเหรอใจเย็นๆเถอะลากินเครื่องบินแค่ตกลงอากาศนะนักบินก็เลยกดสัญญาณไซรัสนำบีซับไปล็อกไว้แล้วไอ้หื่นจอห์นนี่23ก็มองตาเป็นมันจากนั้นก็ไปปล่อยบิลลี่ออกจากกรงโจก็ไปไขกุญแจมือออกให้นักโทษทุกคนไม้ค้นหายาฉีดเบาหวานของตัวเองมีแต่ขวดยาแต่ไม่มีสลิงถ้าไม่ได้ฉีดยาอาจถึงตายได้จอห์นนี่23เข้ามาลวนลามบีชอบคาเมรอนทนดูไม่ได้ก็เลยจับจอห์นนี่23เหวี่ยงอย่ามาทำซกมกแล้วแกรู้ไหมว่าฉันเป็นใครไอ้หน้าผีไร้ทิฏฐิ แกจะทำลามกไม่ได้ไม่ใช่ที่นี่ตอนนี้มันต้องได้สัวเฮ้ยเขาพูดถูกไม่ใช่ที่นี่ตอนนี้แล้วไซรัสก็ไปถามผู้คุมว่านักโทษที่จะขึ้นจากคอสันซิตี้ขึ้นกี่คนลงกี่คนบอกจำนวนมาลง6ขึ้น10แล้วคนขับเครื่องบินก็ถามว่าจะให้บินไปไหนเครื่องบินไปลงที่สนามบินคาสันซิตี้ตามกำหนดคาสันซิตี้ตำรวจเป็นขโยงนายจะบ้าหรือไงใช่นาธานโจสารยายเจ้าหน้าที่ทางการ40หรือ50คนถือปืนคอยอยู่ป้ายหน้าถ้าพวกแกทำตามที่เราสั่งเป๊ะช่วงที่เหลือของพวกเราจะได้เปรมปรีในประเทศที่เสรีโจไขกุญแจมือกุญแจเท้าให้กับดากินหลังจากนั้นดากินก็ปืนเล็กที่แอบขึ้นมามาจี้โจ คาเมรอนก็บอกว่าใจเย็นๆนะนายหุบปากแกเป็นใครฉันเป็นหน่วยปปปสนะสิเมื่อไซรัสได้ยินอย่างนั้นก็เลยเอาปืนมาจี้ผู้คุมหญิงคิดว่าฉันจะแยแสผู้คุมที่แกจับไว้เหรอรู้ไหมคราวหน้าแกจะนำใครมาเป็นเกราะกันกระสุนแล้วก็อย่าเลือกไอ้มืดขี้ยาสมองสองสลึงนั่นก็คุณยอมเขาดีกว่านะหยุดเสียก่อนที่จะมีคนตายนะถอยไปขณะนั้นก็มีนักโทษคนหนึ่งย่องมาด้านข้างดากินไหวตัวทันก็เลยยิงปืนใส่ก็เลยเปิดโอกาสให้ไซรัสยิงเขาตายทันทีแล้วนายมีชื่ออะไรสหายชื่อผมเหรอคาเบลอนโพทำได้ดีมากโพทำได้ดีไม่มีใครเกินโจมาบอกข่าวดีและข่าวร้ายให้ไซรัสฟังข่าวดีก็คือเจอ3คนที่จะลงสถานีหน้าแล้วข่าวร้ายก็คือทั้ง3คนล้วนถูกยิงตายหมดหวังนะคาสันซิตี้รอ6คนที่จะลงจากเครื่องนี้ดังนั้นจึงขออาสาสมัครผิวขาว3คนตอนนี้ได้อาสาสมัครแล้วคนหนึ่งขาดอีก2คนไม่ต้องการฉีดยาภายใน2ชั่วโมงไม่งั้นเขาจะตายเขาจึงต้องการลงคอเมลอนก็จะลงไปด้วยไมค์กำลังจะเดินไปไซรัสก็พูดว่าเดี๋ยวโว้หยุดก่อนเขาต้องการแค่คนขาวเท่านั้นนะเฮ้ยให้ฉันไปเถอะนะแกนั่งลงซะให้คนอื่นไปพอกันทีฉันตายแน่2ชั่วโมงฉันตายแน่ไม่ล็อกพอลงจากเครื่องฉันจะตะโกนเครื่องบินลำนี้จะได้ไม่ต้องออกจากคาสันซิตี้ขออาสาสมัครผิวขาวอีกคนเว้ยนักบินก็ผิวขาวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนักบินไปแล้วใครจะขับเครื่องบินล่ะใจเย็นๆเบลลี่เดี๋ยวก็มาเองก่อนนักโทษจะลงไซรัสสั่งให้นักโทษปิดปากแล้วเอาผ้าคลุมคาเมรอนเห็นอย่างนั้นก็คิดว่าคงตะโกนไม่ได้จึงเปลี่ยนใจขออยู่บนเครื่องบินต่อโดยอ้างว่าโทษของฉันเหลือแค่15ปีทนอีกนิดก็จะได้ออกแล้วโทษของแก15ปีอย่างนั้นเหรอเมื่อกี้แกยังอยากออกไปจนตัวสั่นหลอกขึ้นมาเอากุญแจมือออกเอาพัสดีเปลี่ยนชุดนักโทษไปแทนแกทำบ้าอะไรของแกเนี่ยเฉยไว้พวกมันจะหลอกทุกคนถ่วงเวลาไปถึงคุกมันหลายชั่วโมงกว่าตำรวจจะรู้ตัวตอนนั้นนายก็คงมองเท่งแล้วเธอก็เหมือนกันอาจจะโดนมันข่มขืนจนถึงตายอามิรันเป็นคนตัวดากินที่โดนยิงตายก็เจอเครื่องดักฟังเขาเลยเอาไปซ่อนไว้ในตัวดากินที่กำลังจะลงจากเครื่องตัดภาพมาที่ห้องขังของไซรัสที่เคยอยู่ตำรวจได้ตรวจห้องขังก็พบสิ่งผิดปกติภายในผนังข้างในมีแผนที่และปฏิบัติการยึดเครื่องบินตัดภาพมาที่สนามบินคาซันซิตี้ตอนนี้พายุทรายกำลังพัดมาอย่างหนักเครื่องบินได้ทำการจอดแล้วและกำลังจะขนถ่ายนักโทษซึ่งที่นี่มีนักโทษ10คนที่กำลังจะขึ้นเครื่องหนึ่งในนั้นก็คือฟรานซิสโก เนดิโนผู้ว่าจ้างและนักโทษสวอนติงผู้ขับเครื่องบินได้พอมาถึงก็รีบดิ่งไปที่ห้องเครื่องบินถอดเครื่องติดตามออกและส่งให้โจที่ใส่ชุดผู้คุมโจรีบลงจากเครื่องและแอบไปที่โรงเก็บเครื่องบินโจแอบเอาไปใส่ในเครื่องบินเจ็ตลำหนึ่งเจ้าหน้าที่สาวเข้ามาเห็นก็เลยถามว่าคุณทำอะไรสวัสดีคนสวยผมแค่หลบพายุเข้ามาหาอะไรกินหน่อยแต่พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ห่วงห้ามนะไม่เป็นไรคนสวยผมเป็นตำรวจนักโทษหมดแล้วเหรออีกคนหนึ่งของแถมตบท้ายใครกาเลนกรีนโหคนนี้น่าสนใจไม่ใช่ย่อย ไอ้บ้าเนี่ยมันเป็นใครล่ะ กาแดนคีนนายเพื่อน ไอ้หมอนี่มันเป็นใคร กาแดนคีนฆ่าคนมาแล้ว37ศพทางฝั่งตะวันออก รู้ไหมว่าวิธีที่มันฆ่าคนทำให้ตระกูลแมนสันกลายเป็นบ้านหรรษาไปได้ ลูกเล็กเด็กแดงเห็นหน้ามันแล้วร้องกระจองงอแงเพราะโดนมันเหยียบตีน ถ้าอย่างนั้นเราก็ขึ้นมาถูกลำแล้วนี่ ฮะยังจะเอาหาอีกตัดภาพมาที่วิลลากินมาตรวจห้องขังของไซรัสเจอจดหมายของทนายส่งมาจากโคลัมเบียพร้อมรูปภาพอาหารมื้อสุดท้ายที่ถูกเจาะลูกตา เมื่อนำมาทาบกับจดหมายก็ได้ใจความว่าเจอกันที่คาสันซิตี้โอ้พระเจ้าอยู่นี่นะจะแตะต้องอะไรทั้งสิ้นหลังจากนั้นวิงก็วิ่ง slow motion ออกมาผู้คุมไปเปิดกล่องที่เขียนว่าห้ามเปิดปรากฏว่าเป็นระเบิดเวลา เวลาเริ่มทำงานก็เลยระเบิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหวดีนะวิ่งหลบทันตัดภาพมาที่สนามบินทุกอย่างเป็นไปตามแผนของไซรัสเจ้าหน้าที่ไม่สงสัยแล้วมารับนักโทษออกไปผู้คุมพอสันที่อยู่ในชุดนักโทษพยายามส่งเสียงร้องจึงถูกผู้คุมด้วยกันที่ไม่รู้ฟาดไปหนึ่งทีฟาดไปโดนเครื่องบันทึกเสียงตกลงมาแตกหลังจากนั้นรถขนนักโทษก็เลยจอดแล้วไปต่อคาเมรอนเฝ้าดูผลงานก็ได้แต่ถอนหายใจเราเจอสถานการณ์แล้วนะครับท่านให้คนโทรแจ้งสำนักงานผู้ตรวจการ รหัสแดงรหัสแดงทราบและเปลี่ยนพวกนั้นไม่ใช่เจ้าหน้าที่เป็นนักโทษทวงเวลามันไว้ ไซรัสไหวตัวทันก็รีบขึ้นเครื่องบินทันที
ออกเครื่องได้
โจที่กำลังจีบหญิงเมื่อได้ยินเสียงเครื่องบินก็ทำหน้าเหลอหลาและวิ่งมาพยายามตะโกนบอกให้เปิดประตูเสรีภาพที่แสนหวาน <laughs> กีดีโน่ก็ถามพวกมันจะตามเราได้ไหมสวอมบอกว่าเอาเครื่องติดตามสัญญาณออกซึ่งตอนนี้มันอยู่ที่เครื่องบินเจ็ตของนักท่องเที่ยวซึ่งกำลังบินอยู่ที่แถบอริโซนาผมต้องการเครื่อง chopper เติมน้ำมันให้เต็มติดอาวุธทั้งลำ ตัดภาพมาที่ไซรัสกำลังปรึกษากันว่าจะทำยังไงดีกับกรีนจะเอายังไงกับมันดีไม่รู้สินะคงปล่อยมันออกมาแน่ใจนะรู้ไหมฉันปลื้มฝีมือน้อยวะข้อคนเยอะดีนาธานโจก็กล้าก็กลัวที่จะเปิดกาลันกรีนพอเปิดหน้าออกมาก็เหมือนกับคนโรคจิตนี่หรือโฉมหน้าฆาตกร37ศพพอบินไปเรื่อยๆคาเมรอนโพก็มาถามไซรัสว่าเรากำลังจะบินไปไหนแล้ววินก็ติดต่อมาพอดีพอได้คุยกับไซรัสไซรัสก็โกหกบอกว่าจะบินไปดิสนีย์แลนด์คนโกหกใช่หรือเปล่าคุณก็เช่นกันวินแล้วไซรัสก็เอาแต่ร้องเพลงทำให้วินหัวเสียพอวางสายไซรัสก็บอกกับคาเมรอนว่าสนามฝึกก่อนบินที่ไหนสักแห่งนี่คือเป้าหมายของเราเอาละนายรู้แล้วเนาะทีเซียและเคซี่มารับคาเมรอนที่สนามบินเคที่ตื่นเต้นมากที่จะได้เห็นหน้าพ่อเป็นครั้งแรกเจ้าหน้าที่แกลนมาพบกับทีเซียและพูดว่าผมมาจากหน่วยบริการสำนักงานผู้ตรวจการมีปัญหาเล็กน้อยเกี่ยวกับเครื่องบินของสามีคุณขอเชิญคุณไปกับเราเป็นหน่วยเจ็ตรออยู่ครับวินและกินได้ค้นประวัตินักโทษที่อยู่บนเครื่องแล้วก็มาสะดุดที่ประวัติของคาเมรอนจริงๆแล้วประวัติของเขาก็ไม่ได้ร้ายแรงอะไรผู้คุมฟอร์สันบอกว่านักโทษคาเมรอนโพแอบติดเครื่องดักฟังที่ตัวเขาซึ่งเขานั่นแหละจะเป็นประโยชน์สำหรับเราฮะไอ้บอดนั้นเป็นผู้ร้ายฆ่าคนตายเขากำลังเมาเพื่อปกป้องภรรยาก็เลยฆ่าไอ้หมอนั่นซึ่งเรื่องแบบนี้เกิดกับใครก็ได้หยุดเถียงกันประเด็นสำคัญคือเราจะเอาเครื่องนั้นลงยังไง ยิงมันลงมาขอถามหน่อยปปส.มีอำนาจตั้งแต่เมื่อไรกันผมมีอำนาจที่จะจับคนฆ่าเจ้าหน้าที่ซิมและผมขอบอกว่าด้วยวิธีใดก็ตามแต่ไม่ใช่การที่ยิงเครื่องบินของผมใช่ไม่ใช่มันยังบอกไม่ได้ฉันไม่สนได้เวลาขึ้นเครื่องแล้ว ขึ้นเครื่องอะไรได้เวลาทำอะไรขึ้นคอปเปอร์จู่โจมไงเขาจะไล่ล่าพวกมันศูนย์ฝึกหัดอีก5 ชั่วโมงแล้วจะบินเหนือทะเลเม็กซิโกแต่ว่าก่อนอื่นเราจะต้องเปลี่ยนเครื่องบินนะครับขอบคุณอีกครึ่งชั่วโมงเราจะต้องถึงสวอนซีไม่ได้นะลูกพี่เครื่องบินเรามันบินได้205ผมว่ามันช้าไปหน่อยไม่มีเกียร์ landing ผมว่ามันต้องไปสายนะไม่ไซรัสเราไปสายไม่ได้นะถ้าอย่างนั้นนายก็ลงไปดูสภาพเกียร์สิพ่อไซรัสสั่งให้นายลงไปเช็คเกียร์ landing เมื่อแคมเบรอนโผล่ลงไปก็พบศพนักโทษคนหนึ่งนาธานโจบอกว่าถีบลงไปซ้ำหนักเครื่องบินเมื่อโจเผลอแคมเบรอนโผก็เขียนข้อความว่าเป้าหมายต่อไปก็คือสนามบินฝึกหัดเลนเนอร์จากนั้นก็โยนร่างศพนักโทษลงมาตกลงมาที่เมืองฟิตโนตำรวจฟิตโนจึงโทรหาวินลาคินเพราะมีชื่อเขาและสนามบินแลนเนอร์อยู่ในเสื้อของศพวินก็เลยไปดูแผนที่และค้นหาสนามบินแลนเนอร์วินจึงรู้ว่าเครื่องบินลำนั้นบินย้อนกลับก็เลยโทรไปหาดันแคนแต่ดันแคนก็ไม่เชื่อเพราะตอนนี้เขากำลังตามเครื่องบินที่ติดสัญญาณวินไม่สบายใจก็วิ่งมาที่โรงเก็บเครื่องบินเจ้าหน้าที่บอกว่าไม่มีเขายังหาเครื่องไม่ได้เลยมีรถอยู่ก็ขับไปซิวิ่งวิ่งมาที่รถของตัวเองแต่รถของเขามันเก่าไปมองไปข้างๆก็เห็นรถหรูของดันแคน วิลเลียมสงสัยในตัวของคาเมรอนเพราะเขาเคยได้ยินคำเล่าบอกว่าติดอีก15 ปีอธิบดีกรมทัณฑ์ประกาศพ้นโทษโอ้โห คาเมรอนเห็นท่าไม่ดีก็เลยตามลงมาเก็บกระต่ายเข้าไปในกรงนึกแล้วว่าแกต้องเล่นลิเกแกหลอกตามเรามาตลอดเลยแกพ้นโทษแล้วนี่หว่าหลังจากนั้นวิลเลียมก็วิ่งเข้าใส่ทั้งสองก็ต่อสู้กันสุดท้ายแคเมรอนก็ถีบวิลเลียมไปเสียบกับเหล็กที่โผล่ออกมาทำไมแกไม่เก็บกระต่ายเข้าไปในกล่องดีๆวะทางด้านดันแคนตามสัญญาณเครื่องบินใกล้จะทันแล้วพวกเขาเลยบินอ้อมไปดักด้านหน้าพอไม่เห็นเครื่องบินที่บินตามหักหลบแทบไม่ทันเฮ้ยนี่มันเป็นเครื่องบินพาคนแก่เที่ยวดีหว่าเราต้องกลับไปสนามฝึกหัดบินเดียวได้โดยบินไปตามวินดากินแล้วนักโทษที่ทุกคนกลัวที่สุดก็พูดกับคาเมรอนว่าหายไป2กลับมาหนึ่งเดียวมันไม่ใช่ความผิดของผมไม่ต้องบอกฉันหรอกฆาตกรรมส่วนใหญ่เกิดขึ้นจากความจำเป็นมากกว่าอยากฆ่าฉันขับรถเข้าไปสามรัฐเอาหัวครอบแทนหมวกวันนี้เป็นวันเกิดของลูกสาวของฉันขอร้องเถอะอย่ามาแบ่งความสะใจให้ฉันฟังวินไลกินตอนนี้ขับรถมาถึงสนามบินฝึกหัดไลเนอร์แล้วแต่ก็พบว่าที่นี่มันเงียบผิดปกติก็เลยขึ้นไปดูที่หอสังเกตการณ์มีวิทยุจากเครื่องบินลำหนึ่งแจ้งว่าจะเอาเครื่องลงแต่วิงก็ตอบไม่ได้เพราะไมค์โดนทำลายไปแล้วขณะเดียวกันเครื่องบินของนักโทษก็กำลังจะลงจอดแต่ก็มีเครื่องบินเล็กมาขวางเครื่องบินนักโทษก็เลยหักหลบถลายออกจากรันเวย์วิ่งตรงไปที่ถังน้ำมันสวอนเลยบังคับเครื่องบินให้หัวปักลงพื้นเพื่อไม่ชนถังน้ำมันก็สามารถจอดอย่างปลอดภัยได้นักโทษทั้งหมดดีใจ รีบลงมาจากเครื่องนี่คืออิสรภาพครั้งแรกที่นักโทษต้องการไซรัสมีแผนที่จะใช้เครื่องบินเล็กที่ซ่อนอยู่หลบหนีโดยมีซานซิสโก้เป็นคนขับไปได้แล้วเราต้องลงไม่ควรเคลื่อนย้ายเขานะคุณย้ายเข้าไปไม่ได้หรอกอาการเขาหนักมากถึงไปอาจจะช็อกเอาละเอาอย่างนี้ฉันจะไปหาเข็มฉีดยานาธานก็เลยจะยิงสามผู้คุมทิ้งคาเมลอนก็เลยไปห้ามแล้วบอกว่าน่าจะเก็บเป็นตัวประกันก่อนจะมีประโยชน์กว่าเมื่อไซรัสได้ยินก็แปลกใจทำไมนายไม่มีความเห็นเหมือนพวกเราในความคิดของฉันน่าจะเอาเจ็ตขึ้นฟ้าซะก่อนค่อยฆ่าตัวประกันพวกนี้นาธานโจก็เลยจะยิงตัวประกันไซรัสก็บอกให้วางปืนพอพูดถูกเราจะใช้แผน2เราจะเอารถบรรทุกน้ำมันและแทรกเตอร์ไปกาเลนฉายานักฆ่า37ศพเห็นเด็กนั่งอยู่คนเดียวก็เลยเดินไปหาหน้าตาจิตๆหน่อยพวกนักโทษช่วยกันขุดดินเพื่อจะเอาเครื่องบินขึ้นคาเบรนโพอาสาที่จะไปขับรถน้ำมันมาให้แต่วิ่งไปที่เต็นท์พยาบาลฟิมิโนที่กำลังช่วยขุดเครื่องบินจากเครื่องมองตามเพราะหวั่นใจอะไรบางอย่างคาเบรนโพเข้าไปหาเข็มฉีดยาก็ได้พบกับวิลลาคินวิลลาคินถามว่าคุณเป็นอิสระแล้วทำไมคุณถึงทำแบบนี้ผมปล่อยให้เพื่อนตายไม่ได้ก็แค่นั้นเองลาก่อนดาคินผมได้คุยกับเมียคุณแล้วและได้คุยกับลูกสาวคุณด้วยแต่เรื่องจบแล้วลาคินผมกลัวลูกสาวผมจะไม่เข้าใจถ้าคุณได้คุยกับเมียผมอีกแล้วก็บอกเขาด้วยว่าผมรักเธอแต่ว่าผมทิ้งเพื่อนไว้ข้างหลังไม่ได้จอนนี่ที่อยู่บนหอบังคับการบินเขาเห็นขบวนรถทหารมุ่งหน้ามาทางนี้ จึงรีบไปตามไซรัสมาเหลือเวลาเท่าไรก่อนมันมาถึงอย่างมาก 10-12 นาทีไซรัสสั่งทุกคนรับมือโดยมีอาวุธดักอยู่ใต้เครื่องบินนักโทษทุกคนช่วยกันลากเครื่องบินที่ติดคันดินออกฟิมิโนใช้จังหวะที่ทุกคนเผลอวิ่งไปที่เต็นท์พยาบาลสั่งลูกน้องให้เอาเครื่องบินขึ้นไอ้ฟิโนมันอยู่ไหนเมื่อเครื่องบินออกมาไซรัสก็บอกว่านั่นมันเครื่องบินของข้านะโว้ยแล้ววิ่งก็ขับเครนลงมาทับทำให้เครื่องบินหางขาดเสียหลักไปชนหัวจ่ายน้ำมันน้ำมันกระจายซึ่งคาเมลอนโพก็อยู่ตรงนั้นด้วยฟิมิโนขอร้องให้ไว้ชีวิตเขาไซรัสโมโหมากที่ถูกหักหลังก็เลยโยนบุหรี่ของสวอนติงลงไปใส่น้ำมันทำให้เกิดระเบิดลูกไฟขนาดใหญ่ นาธานโจไปที่ท้องเครื่องบินและขนอาวุธออกมาไซรัสก็เห็นร่างของวิลเลียมแล้วไซรัสเรียกทุกคนมาคุยเพื่อเตรียมตัวกับทหารขบวนรถจะเข้าสู่ศาลเครื่องบินผ่านทางนี้เราจะเริ่มต้นจัดการรถคันที่หนึ่งจากนั้นก็จัดการคันสุดท้ายวางเป็นกับดักนาธานวางคนตามตำแหน่งรู้ใช่ไหม ทหารมาถึงลงจากรถแล้วก็เดินเข้ามาวินเห็นพยายามโทรไปบอกทหารว่าเป็นกับดักแต่ก็ไม่ทันไซรัสสั่งนาธาโจยิงระเบิดลงไปในดงถังแก๊สเกิดการระเบิดสนั่นหวั่นไหวและเหล่านักโทษก็เปิดฉากยิงตอนนี้ทหารอยู่ในวงล้อมเกิดไฟไหม้ทั้งหัวทั้งท้ายวิ่งขับรถเกตไปช่วยบังกระสุนให้กับทหารส่วนคาเมลอนได้เข็มฉีดยาตัดสินใจวิ่งฝ่าลูกกระสุนเพื่อจะไปขึ้นเครื่องบิน ก่อนจะขึ้นเครื่องก็เอาเชือกมัดติดกับเสาปูนพอขึ้นไปก็เห็นจอนนี่จะข่มขืนบีชอปก็เลยสวนไปหมัดหนึ่งแล้วก็ไปล็อกแขนกับลูกกรงไซรัสเห็นเครื่องบินรบมาก็เลยสั่งให้ทุกคนขึ้นเครื่องก่อนที่จะขึ้นเครื่องไซรัสเหลือบไปเห็นเชือกก็เลยสั่งให้ยิงทั้งเสาทั้งเชือกจนเสาหักเชือกที่ล่ามก็สะบัดเข้าไปเกี่ยวรถของดันแคนเครื่องบินทะยานสู่อากาศทำให้รถของดันแคนลอยไปลอยมานั่นใช่รถคุณหรือเปล่าไม่ใช่มั้งรถผมจอดทิ้งไว้ที่ออฟฟิศแล้วรถก็ไปเกี่ยวกับหอบังคับการบินร่วงลงมาต่อหน้าดันแคน เฮ้ยมึงไอ้ตามมาหลังจากจบเรื่องนี้แกก็จบเหมือนกันไอ้ตัวแสบเด็กหญิงที่กาแลนเจอก็วิ่งโบกมือให้กับกาแลนตอนแรกคิดว่ากาแลนได้ฆ่าเด็กไปแล้วไซรัสตะโกนหาคนที่แจ้งข่าวให้กับเจ้าหน้าที่มีคนบอกพวกมันว่าเราจะไปสนามฝึกการบินและมีคนฆ่าบิลลี่แบ็คแลบแล้วก็มีคนเอาเชือกผูกเครื่องบินเราไว้มีคนทรยศแอบแฝงอยู่ในนี้ไซรัสลากบิชอปออกมาขู่คาเมรอนทำท่าว่าจะรับแต่ไมค์ก็ออกตัวแทนไซรัสก็เลยยิงไปที่ท้องของไมค์ทันทีพ่อของหนูจะกลับบ้านวันที่14กรกฎาคมวันเกิดหนูก็14กรกฎาคมเหมือนกันโลซ่ากับกูกระต่ายกระจุนแน่ขบวน chopper ของดันแคนตามมาทันพอดีวินห้ามแต่ดันแคนก็สั่งยิง คาเมรอนเดินตรงไปที่ห้องนักบินแม้จะโดนยิงที่แขนก็ไม่สนใจตอนนี้กำลังจะยิง missile เอาเลย missile ขึ้นลำวิ่งไม่ให้ยิงก็เลยขับเครื่องบินไปขวางคาเมรอนบอกให้สวอนติงเอาเครื่องบินลงผมเพื่อคาเมรอนโพอย่ายิงคนไว้ฟังเขาพูดก่อนเขาเป็นเพื่อนเราเขาพยายามกลับบ้านไปหาลูกเมียเขาในที่สุดดันแคนก็บอกว่าอย่าเพิ่งยิงไซรัสที่อยู่ด้านนอกก็โดนบีชอปเอาด้ามปืนฟาดจนสลบแต่ตอนนี้ก็เกิดปัญหาใหม่ฟังนะลูกพี่ใหญ่เครื่องยนต์ตัวหนึ่งโดนยิงกระจุยน้ำมันไม่มีเหลือเราไม่มีทางไปที่สนามบินได้จะลงดินบอกได้คำเดียวว่ามงโลกเครื่องบินบินต่ำเกี่ยวกีตาร์ของฮาร์ล็อกคาเฟ่แตกกระจายสวอนติงประคองเครื่องบินให้วิ่งตามถนนที่กำลังมีรถวิ่งพุ่นพ่านวิ่งไปตามถนนชนทุกอย่างและไปจอดสนิทที่แซนคาสิโนเจ้าหน้าที่รีบเข้ามาคุมสถานการณ์นักโทษทุกคนก็ไม่เป็นอะไรมากนาธานโจและสวอนติงมันต่ำอยู่ใต้ท้องเครื่องบินส่วนวินก็เข้าไปหาอยู่บนเครื่องไซรัสกับพวกขับรถดับเพลิงพากันหนีคาเมรอนกับวินก็เลยขับมอเตอร์ไซค์ไล่ล่าสวอนติงก็ขับไปในอุโมงค์ที่กำลังก่อสร้างคาเมรอนได้ทำการต่อสู้กับไซรัสสุดท้ายไซรัสพลาดท่าตกลงจากรถตัวไซรัสอยู่ใต้ปั้นจันที่กำลังบดหินแล้วโดนปั้นจันขยี้หัวจนแหลกละเอียดรถดับเพลิงวิ่งไปชนรถขนเงินจนระเบิดทำให้เงินปลิวว่อนกระจายไปทั่วถนนแคเมรอนก็ได้มาเจอหน้าลูกครั้งแรกสุดท้ายก็ได้เป็นครอบครัวพ่อแม่ลูกและแล้วหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้แต่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ